สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยบิ๊กรถบ้านสะก้าวเจริญยนต์ครับผม อ่ะวันนี้ เรามาอยู่กันที่ร้านล้อแม็กอีกแล้วครับผม นี่ครับโสการยางครับผม นี่ครับอำเภอประโคนชัยนะครับผมร้านยางที่ดีที่สุดในอำเภอนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราทำอะไรกันบ้างวันนี้ เดี๋ยวเราจะลงไปดูรถกันก่อนนะครับว่าเรามาทำอะไรบ้างเนาะ โอ้แม็กเยอะมากครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ครับผม คันนี้จอดหน้าบ้านได้ไม่ ถึงอาทิตย์นะผม ลูกค้าชอบ รถสวยรถเดิมครับแต่ลูกค้าอยากได้ล้อแม็กเราจัดให้ครับ สวยแน่นอนครับผม ใครอยากรู้ว่าลายไหนครับรอชมครับผม นี่ครับ นี่ครับสะก้าวเจริญยนต์ครับผม เป็นรถมือสองที่ดีที่สุดนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่า จะโดนลายไหนนะครับผม อันนี้เป็นแม็กครับล้อแม็กโอ้เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นครับว่าแม็กตัวไหนครับ นี่ครับเจ้าของร้านครับผม นี่ครับเฮียครับผม นี่ครับเฮียแกรูปหล่อใจดีนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าจะโดนแม็กตัวไหนนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวบอกเฮียกันก่อนนะครับขอบคุณครับ